สวัสดีครับ นี่คือปากน้ำโจโล มีสถูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งแวะมาพักทัพก่อนที่จะไปเมืองจันทบุรี เดี๋ยวจะมีข้างหลังนี่จะมีประวัติแล้วก็มีรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เดี๋ยวเราไปชมกันเลย <laughs> โปรโมทใช่ไหมโปรโมท ไปบอกเขาแล้วว่าให้ไปอ่านประวัติก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เล่าถูก สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติย่อๆของสถูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ปากน้ำโจโลอำเภอบางคล้าฉะเชิงเทรา ก็ หลังจากที่พระเจ้าตากสินได้ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมาจากกรุงศรีอยุธยาแล้วใช่ไหมก็ เสด็จผ่านมาเพื่อจะไปตีเมืองจันทร์ก็มา แวะที่ปากน้ำโจโลแล้วก็วัดโพวัดแจ้งบางคล้าก็เพื่อรวบรวมไพร่พลไปแล้วก็ไปตีเมืองจันทบุรีสำเร็จก็กลับมาสร้างสถูปอนุสรณ์สถานไว้3แห่งก็คือที่วัดโพวัดแจ้ง แล้วก็ที่ปากน้ำโจโลอย่างนี้ก็เป็น3แห่ง สถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่อนุสรณ์สถานเพื่อ รำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินและก็ชัยชนะที่เมืองจันทบุรี เดี๋ยวเราก็จะพาชมแม่น้ำรอบๆก็จะมี เกาะโจโล เป็นเขาเรียกว่าเกาะลัดชาวบ้านเรียกว่าเกาะลัดคือมีแม่น้ำล้อมรอบเดี๋ยวก็จะมีวิวสวยงาม เชิญตามพิธีกรไปเลยนะครับ <laughs> เดินหนีพี่บูมา เราก็จะไปดูตรงสวนที่มันเป็นระหว่างคลองที่น้ำมันไหลลงมาจากคลองแล้วก็มาอยู่ตรงปลายของสวนของสถูปแล้วก็ไปชนกับน้ำในแม่น้ำแล้วก็น้ำก็จะหมุนวนรอบเกาะลงแม่น้ำบางปะกงไป เราก็จะพาเดินรอบๆซึ่งมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเห็นที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นต้นจาก แล้วก็มีต้นลำพู ต้นลำพูจะขึ้นอยู่แล้วก็ต้นจากทั้งนั้นที่แซมๆอยู่
ลงเฟซบุ๊ก
ลูกจากก็จะมี
ต้นจาก
ลูกจากเนี่ยก็จะเป็นของที่ชาวบ้านเขาก็เอามา ทำกินทำขายให้คน ขายให้กับเป็นสินค้าของชาวบ้านเขาด้วยแล้วก็ใบจากก็เอาไปห่อทำขนมจากขนมขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย แล้วก็มีลูกจาก ที่ทำขายได้ แล้วก็ใบจากแก่ๆเขาก็จะเอาไปทำเป็นจากมุงหลังคาบ้านของคนโบราณทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่ถ้ามีคนไหนมีฝีมือทำก็จะทำใบจากขาย
เห็นหัวล้านพ่อ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูคลองที่มีต้นจากเยอะๆตรงฝั่งด้านนี้ อย่างการพันบกผมเนี่ย แต่วิธีก่อน
ส่งดีๆพ่อ
เหรอ คลองนี้เรียกว่าคลองอะไรครับคุณยายของท่าลาดมาจาก
คลองท่าลาด
ไหลจากไหน
พนมสารคามมานี่
พนมสารคามมาก็มาบรรจบกับตรงปากน้ำ
เออ เออใช่แล้วตรงนี้มันเป็นป่าไผ่
ครับป่าไผ่เก่า
เป็นป่าด้วยตรงนี้นะด้วย
ครับ ครับอันนี้ก็จะไหลลงแม่น้ำ
เออ
ลงแม่น้ำแล้วก็วนรอบเกาะ รอบเกาะแล้วออกไปไหนคุณยาย
ไป ทางหลวงพ่อโสธรนะ ล่องไปเลย
ก็จะโผ ล่ผ่านวัดหลวงพ่อโสธร
ไปเลย
แล้วก็ออกอ่าวไทย
ไปเลย
ครับ บางปะกงออกอ่าวไทย
บางปะกง
ครับแล้วคุณยายบ้านอยู่ตรงไหนครับบ้านคุณยาย
อยู่ข้างในจะหาอยู่วัดกกสับ
อ๋อ
เข้าไปข้างใน
อยู่ตั้งแต่เกิดเลยนะครับคุณยาย
ซึ่งเกิดที่นี่
เหรอ
เตี่ยแม่อยู่นี่แต่เตี่ยแม่
คุณยายมีเชื้อสายจีน ครับ
เตี่ยแม่เสียหมดแล้ว ก็พอดีเด็กๆก็มาไหว้เตี่ยเขาเอากระดูกมาไว้วัดกกสับวันนี้เขามาไหว้สงกรานต์
ครับ แล้วอย่างต้นไม้ต้นจากต้นอะไรนี่ต้นลำพูใช่ไหมคุณยาย
ใช่ใช่
ครับแล้วต้นจากนี่ก็มีตลอดคลอง
มีตลอดเลย
แล้วบ้านหลังสวยๆติดตรงนี้บ้านใครครับคุณยาย
หลังนี้บ้านของชะลอวัฒนกุติกบะ
ไม่ใช่ร้านอาหารเปิดเป็นบ้านตัวเองทำสวยงามเฉยๆ
ไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้ ฉันก็ไม่รู้นะเพราะฉันไปอยู่กรุงเทพ
ครับต้นชะลอ
อ๋อ ที่เรือเขาบอก
พิธีกรอยากดูอะไรไหมครับ
เพราะว่าเรือของ
ตาก็
ชะลอวัฒนกุติแต่แกไม่อยู่แล้วมั้งหรือกับลูก
ลูกวันนั้นมาลูกก็จะบอกมีคนมานั่งเยอะๆผมก็นึกว่าเปิดเป็นร้านอาหารไม่ได้เปิดคือบ้านตัวเองแต่ว่ามีญาติมาเที่ยว มาเที่ยวก็เรือใหญ่มาจอด
นั่นไงเรือเขา
นี่เหรอ
ใช่เพราะว่าของลูกนะฉันก็ไม่รู้เขาไม่รู้
ชื่ออะไรนะเรือนำเที่ยวเรือ
เออ
เอาลูกเข้ามาทำ
ก็ไปตั้งแต่ปี 07แล้วเขาก็มาหาเสียหาแม่มาด้วย